สวัสดีครับพบกับช่องหมอซันไพ่ทาโร่หนึ่งห้าเก้า สี่วันเกิดดุจริงผียังกลัวคลิปนี้เป็นตอนที่สองนะครับ อี พี ที่สอง นะครับเราเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาดูกับคนสายลายมือกากบาท X ตรงกลางใจบอกได้เลยว่าปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นในโชคชะตานะครับท่านใดนะครับที่รับฟังคลิปตอนที่หนึ่งแล้วหรือว่ายังไม่รับฟังนะครับบอกได้เลยว่าคนเกิดวันอะไรบ้างอังคาร พุธ ศุกร์ เสาร์ นะครับสี่วันเกิดนี้ถือว่าเป็นวันแรง นะครับวันแข็งอำนาจบารมีวาสนานะครับผมแต่ว่าเรามาเจาะดวงชะตาเพิ่มกัน นะครับผมดวงชะตาสี่วันเกิดนี้นะครับคลิปนี้เป็นตอนที่สองนะจ๊ะนะครับปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับคนเกิดวันแรกคนเกิดวันอังคารนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องนะครับปัญหากับเกี่ยวกับเรื่องราวลึกลับเรื่องราวอาถรรพ์นะครับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับพวกนี้มันตามติดท่านเชื่อหรือไม่ถ้าเราจะเชื่อไปดวงชะตาตามไพ่เปิดไพ่กัน นะครับปัญหาต่างๆนะครับผมสิ่งต่างๆเข้ามารุมเร้า นะครับแวดล้อมแวดล้อมไปกับปัญหาต่างๆนะครับภูตผีปีศาจวิญญาณร้าย นะครับนี่มันคือดวงชะตาสายลายมือกบาทย้ำก่อนนะครับผม ดวงชะตาสายลายมือกบาทเรื่องราวต่างนี้เหล่านี้นะครับเข้ามาจูนติดเข้ามาสื่อเลยลับถ้าเป็นคนเกิดวันอังคารบอกได้เลยว่าดวงแข็งใครจะมาแตะต้องกับดวงชะตาของท่านไม่ใช่ง่าย ให้เอ็งไปดูฤกษ์งามยามดีก่อนนะครับผมว่าจะมาต่อสู้ประหัตประหารกับคนเกิดวันอังคารคนเกิดวันอังคารเอาจริงเอาจังกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับอำนาจบารมีวาสนาสิ่งต่างๆเข้ามารุมล้อมนะครับผมผียังต้องกลัวนะครับผมเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นนะครับผมสิ่งเหล่านี้เขาจะกลัว นะครับบุคคลที่เอาจริง นะครับผมถ้าคนที่ไม่เอาจริงนะครับผมแน่นอนครับจะโดนกลั่นแกล้งในโชคชะตาท่านก็ต้องลองลองสังเกตดูให้ดีนะครับว่าถ้าท่านเขาเข้ามาครับท่านยืนด่าไปเลย นะครับผมนั่นคือคนเอาจริงมาสิครับตายเป็นตายนะครับผมดวงวิญญาณเจ็บปวดโรดร้าวแสนทุกข์ทรมานบุญกุศลแทบจะไม่มีอยู่แล้ว แล้วจะมายุ่งกับเราทำไม นะครับผมถ้าโดนเขาเรียกว่าประหัตประหารโดนสาปแช่งด้วยจักรนารายณ์นะครับผมแช่งให้ชีวิตตกต่ำแค่นี้มันก็เหนื่อยขนาดนั้นแล้วอ่ะครับแถมยังถูกบีบบังคับมานะครับผมแต่ว่าบางทีอย่าไปท้าเขามากนะครับแต่ด้วยดวงชะตาของคนเกิดวันอังคารแข็งเป็นอย่างมากเปิดไพ่ นะครับผม นะครับบุคคลต่างๆที่จะเข้ามาประหัตประหารตัวท่านบอกได้เลยว่ามันทำได้ยาก นะครับความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นกับตัวท่านความร่าเริงแจ่มใส นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างประเดประดังเข้ามาก็เข้ามาสิครับ นะครับนี่คือดวงชะตาของคนเกิดวันอังคารนะครับผมใครจะเข้ามาประหัตประหาร ฉันไม่รู้สึกใดใดๆทั้งสิ้น นะครับผมความสุขความเจริญมันเกิดขึ้นในโชคชะตาของฉันอยู่ดีๆเงินทองก็ไหลมานะครับหล่นลงมาจากฟ้านะครับรับทรัพย์โดยโชคสมหวังทางใจหมาย นะครับร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง อะไรจะขนาดนั้น นะครับผมผียังกลัวใช่หรือไม่นะครับผมด้วยคำสาปแช่งอะไรบางอย่างนะครับด่าไปเลยนะครับท่านเคยเจอไหมเด็กเด็กบางคนที่ชอบด่าผี นะครับผมกูจะนอนเว้ยจะนอนผมจะนอนอย่าไปยุ่งกับผมนะครับผมโดนด่าปุ๊บเงียบกิ๊บนะครับผมเงียบกิ๊บมันเกิดอะไรขึ้นกับคนที่บางคนนอนและกลัว ขวัญผวา เจ็บไข้ได้ป่วย กับคนที่ซุกแสบซุกซน กลับไม่กลัวนี่มันคือดวงชะตาของคนลายมือกากบาทที่เกิดวันอังคารเองเข้ามาข้าจะด่าให้เรียบ นะครับผมท่านควรที่จะต้องสังเกตลักษณะท่าทางของท่านแล้วท่านจะเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้เขาไม่กล้ามาแตะต้องกับตัวท่านหรอก นะครับผียังกลัวนะครับเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานโดนบีบบังคับมานะสินะครับผมแล้วเราจะทำยังไงเราก็ต้องสวดปรับภพภูมิเข้าไป นะครับทำบุญกุแผ่บุญแผ่กุศลไปนะครับแต่ว่ามันไม่เกิดขึ้นกับคนเกิดวันอังคารนี่สิเพราะว่าคนเกิดวันอังคารเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังอ่ะเปิดไพ่อย่าเพิ่งพูดเองนะครับผมนะครับเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังแต่ถ้าเชื่อไปตามไพ่บอกได้เลยว่าท่านเจอปัญหาต่างๆท่านก็หยุดนะครับทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่สนใดๆทั้งสิ้นนะครับสี่ดาบเกิดขึ้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านท่านทำเป็นมองไม่เห็นนะครับไม่ค่อยสนใจเสียเวลานะครับผมไล่สิ่งเหล่านั้นไปนะครับผมด้วยอำนาจบารมีวาสนาเปิดไพ่กันต่อ นะครับผมความสุขความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีบุญกุศลวาสนาเทวดามาจุติ หนุนนำดวงชะตานะครับผีเหล่านี้ไม่สามารถแตะต้องดวงชะตาท่านได้อำนาจบารมีวาสนารวยรับทรัพย์รวยโชคใครจะมาขัดขวางมันขัดได้ยาก นะครับมันขัดได้ยากเพราะว่าท่านเป็นคนเด็ดขาดใจถึง นะครับผมเองเข้ามาก็ลองดูสินะครับผม ว่าจะกลัวหรือเปล่านะครับไม่ว่าคนหรือผีนะครับผมจะแตะต้องดวงชะตาของคนเกิดวันอังคารไพ่บ่งบอกได้เลยว่าสี่ไม้เท้าความแช่มชื่นสดใสร่าเริง นะครับผมมันทำได้ยากเพราะว่าท่านเป็นคนไม่ค่อยยึดเหนี่ยวกับคำพูดของใครใดทั้งสิ้นแล้วก็พูดต่อว่าอะไรมาก็รู้สึกว่าเฉย นะครับกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น นะครับมาดูคนเกิดวันต่อไป คนเกิดวันพุธ นะครับผมคนเกิดวันพุธคลิปนี้เป็นตอนที่สองนะครับผมคลิปที่แล้วเราพูดถึงเรื่องราวต่างๆที่วาจาสิทธิ์ของคนเกิดวันพุธนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่วาจาสิทธิ์ของคนเกิดวันพุธพูดออกไป นะครับสิ่งเหล่านั้นจะมาลายหายไปสิ้น นะครับว่าใครแล้วคนนั้นเป็นไปตามนั้น นะครับสายลายมือกระบาดนะนะครับเราแวดระวังรูดซิปปากให้เงียบ นะครับผมพูดรูดในที่นี้มันคือมันเป็นคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนวาจาสิทธิ์นะครับคนที่สวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานทำเสร็จสิ่งคุณงามความดีนะครับจิตใจเป็นกรรมฐานคิดถึงดวงแก้วเห็นเป็นพระตลอดเวลานะครับแสงสว่างมันเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะครับผมวาจาของท่านระแวดระวังครับ นะครับพูดไปแล้วผีเขากลัวครับนะครับเอาเปิดไพ่ดูว่าเป็นยังไง นะครับผมชาลอตเกิดขึ้นความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังนะครับผมสิ่งต่างๆข้าไม่ใช่เพื่อนเล่นเอง นะครับเองเข้ามายุ่งกับข้าบอกได้เลยว่าสิ่งนี้มันจะสะท้อนกลับไป นะครับมันจะย้อนกลับไปโดยที่ข้าพเจ้าไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้นนะครับผมไม่ต้องจัดแจงไม่ต้องทำให้มันเกิดปัญหาต่างๆนะครับผมแต่ว่านะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ นะครับ automatic นะครับย้อนกลับไป automatic นะครับทำให้สิ่งเหล่านั้นรู้สึกหวาดกลัวกับคนเกิดวันพุธแข็งนะครับ นะครับคนเกิดวันอังคารแข็งคนเกิดวันพุธวาจาสิทธิ์พูดไปเหมือนดังจักรนารายณ์นิ้วชี้ชี้ไปให้ปาดประหาร นะครับชีวิตพังพินาศแค่นี้ชีวิตก็เหนื่อยอยู่แล้วโดนใครบังคับมาเพื่อมาพูดคุยกับท่านหรือว่าท่านไปเดินผ่านในสถานที่ของเขานะครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องระแวดระวังไว้นะนะครับผมดวงชะตา ดุเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังนะครับโชคชะตานะครับตกเอ็มเพสเลย นะครับมันมีความมุ่งมั่นมันมีความฮึกเหิม อำนาจบารมีวาสนาแปลว่าท่านเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองเป็นอย่างมาก นะครับผมปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตานะครับผมใครก็มาหยุดยั้งดวงชะตาของท่านไม่ได้นะครับผมมันมีความยิ่งใหญ่นะครับเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จใครเข้ามาขัดขวางนะครับผมก็จากการ ปราบให้ศัตรูให้เฮี้ยนเตียน นะครับผม นะครับสิ่งต่างๆที่มองไม่เห็นไม่ว่าจะคนหรือผีนะครับผมนะครับไม่สามารถต่อสู้ต่อกรกับท่านได้ นะครับบุญกุศลวาสนารวยสนั่นเงินล้านนะครับ ก่อนอื่นต้องต่อสู้ก่อนนะ นะครับถ้าท่านรู้สึกจิตใจท้อถอยนะครับหมอซันขอย้ำให้ฟังก่อนครับถ้าท่านรู้สึกจิตใจท้อถอยบอกได้เลยดวงชะตาท่านจะตกครับ นะครับถ้าท่านรู้สึกไม่มีแรง ท้อแท้เป็นหนี้เป็นสินนะครับผมเจ็บไข้ได้ป่วยโอ้โหดวงชะตาจะยิ่งตกเพราะฉะนั้นท่านต้องตั้งจิตให้มั่นเลย นะครับหายใจเข้านามะ หายใจออกนะพะทะนะครับคิดถึงเป็นกรรมฐานเลยนะครับตั้งจิตให้มั่นพร้อมที่จะสู้เพราะว่าดวงชะตาท่านแข็งอยู่แล้ว นะครับดวงชะตาท่านแข็งอยู่แล้วและยิ่งตกเอ็มเพสอ่ะ มันเกิดความมั่นใจฮึกเหิม นะครับผมเหยียบย่ำดวงชะตาใครบางคนด้วยนะบางทีมันเยอะเกินไป เพราะฉะนั้นท่านจะต้องมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะครับอยู่ในตรงนี้นะครับอย่าเหยียบใคร นะครับด้วยบุญกุศลวาสนาของท่านยิ่งใหญ่อำนาจเกรียงไกรนะครับผมรุ่งโรจน์ประสมเร็จ นะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องเหยียบใครเลยนะครับผมให้เขารู้สึกด้วยตัวเขาเอง นะครับผมว่าเรามีองค์พญาครุฑอยู่ นะครับเปรียบดังองค์พญาครุฑอยู่ นะครับสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านนะครับท่านควรที่จะต้องระแวดระวังคนเกิดวันนี้ตกตำแหน่งอะไรเอาเปิดไพ่หน่อยนะครับเอเมอรัลโอ้โหมันร้อนแรง นะครับผมนะครับวันพุธนี่ร้อนแรงนะครับครับถ้าให้หมอซันเจาะไปเรื่อยๆบอกได้เลยว่าเราจะเชื่อเราจะรู้สึกถึงดวงชะตาความร้อนแรงของคนเกิดวันพุธ นะครับมันเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญดูฤกษ์ยามงามดีนะครับจะทำสิริมงคลต้องดูให้ดีนะครับฤกษ์งามยามดีสำคัญขึ้นกับตัวท่านถ้าถึงเวลาที่จับถูกจุดบอกได้เลยว่าดวงชะตาจะพุ่งรุ่งโรจน์ประสมเร็จเป็นเศรษฐีเงินล้านกับเขา นะครับยิ่งใหญ่อำนาจบารมีแน่นอนครับผมภูตผีปีศาจต้องยำเกรง นะครับทุกคนอาจจะมีอะไรบางอย่างนะครับผมเหมือนกับมีของดีติดตัว นะครับแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ นะครับบางคนอาจจะได้เป็นพระเครื่อง นะครับเครื่องรางเมตตามหานิยมนะครับมหาเสน่ห์นะอันนี้เป็นอันนี้เป็นพระลักษณ์นะครับองค์พระลักษณ์เมตตามหานิยม นะครับผมมหาเสน่ห์ นะครับเพราะฉะนั้นท่านอาจจะมีสิ่งนี้สิ่งเหล่านี้อยู่นะครับไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่วัตถุมงคลเลยด้วยนะด้วยผิวพรรณที่ผุดผ่องหน้าตา นะครับผมลักษณะท่าทางนะครับ ดูดวงชะตากัน นะครับผมดวงชะตา มีสิ่งใดบ้าง โอ้โหขึ้นไฮพิเทสเลย นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามติดตัวท่านอยู่ไม่ว่าจะเป็นเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆทั้งหลายนะครับผมแต่ว่าจะมาเจาะโดยว่ามีอะไรบ้างมันยากนะนะครับมันต้องเจาะเป็นการดูดวงส่วนตัวนั่นเอง นะครับผมแต่ในลักษณะนี้หมอซันก็ขอทำนายว่าท่านมีเทวดาตามติด คอยปกปักคุ้มครองรักษาใครจะเข้ามาทำอะไรลูกหลานของเขาไม่ยอมแน่นอนพูดผีบ้านผีบรรพบุรุษนะครับปกปักคุ้มครองรักษาผีมงผีเม้งนะครับผม นะครับสิ่งต่างๆนะครับคอยช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษาท่านอาจจะ ส่งผลทส่งผลร้ายให้กับศัตรูหมู่มารของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นคนหรือผีนะ นะครับโดยที่ไม่ต้องทำอะไรอยู่ดีๆมันก็เป็นอะไรไม่รู้ นะครับ นะครับเจอปัญหาต่างๆมันเขาเรียกว่าประเดประดังเข้ามาในชะตาชีวิตนะครับเกิดขึ้นในลักษณะนี้คนเกิดวันนี้ดวงแข็งเพราะฉะนั้นวาจาสิทธิ์ อย่าพูดเล่นครับนะครับลูกหลานนะครับอย่าไปว่าเขา พูดเล่นก็ไม่ได้นะเพราะว่าเรามีแต่เมตตาบอกว่ารวยรวยรวยนะลูกนะเฮงเฮงเฮงนะลูกนะครับปังปังปังนะประสบความสำเร็จนะนะครับผมสิ่งดีๆให้บังเกิดแก่ลูกวาจาสิทธิ์ นะครับผมไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ มาดูคนเกิดวันต่อไป คนเกิดวันศุกร์ นะครับคนเกิดวันศุกร์ตกตำแหน่งอะไรเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา นะครับโอ้ย นะครับผมคลิปนี้เราเปิดไพ่ขึ้นมาเราต้องเชื่อไปตามไพ่นะครับผมเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาไพ่ Devil นะครับผม Devil ถ้าเป็นหมอซันให้หมอซันทำนายตามสไตล์ sense ของหมอดูนะครับบอกได้เลยว่า อิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาโดนเรื่องราวต่างๆเลยรับบุกเข้ามาโจมตีประหัตประหารตามให้ชีวิตเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแต่เองก็เข้ามาสิข้ากลัวซะที่ไหน นะครับผมคนเกิดวันนี้มันดวงแข็งแต่ว่ายิ่งแข็งมากเท่าไหร่ก็เจอของแข็งหนักกว่านะครับท่านพอเข้าใจในความหมายนะครับผมเพราะปัญหาต่างๆดวงชะตาที่ท่านมีอำนาจบารมีวาสนาตกเกิดวันนี้นะครับผมด้วยอำนาจบารมีวาสนาที่ดวงแข็งเนี่ย นะครับสิ่งต่างๆมันก็ตามยิ่งใหญ่ไปด้วยนะครับผมท่านเจอเพื่อนลักษณะบุญกุศลเท่าไหนนะครับตัวท่านก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กับเขา นะครับผมเพราะฉะนั้นนะไพ่ใบนี้เกิดขึ้นวิญญาณร้ายสิ่งต่างๆตามติดนะผมแต่ว่า ท่านอาจจะดุกว่าเขาก็ได้เปิดไพ่ย้ำดวงชะตา นะครับไพ่ถ้วยบ่งบอกได้เลยว่าท่านเป็นผู้มอบเป็นผู้ให้มากกว่า นะผมเองเข้ามาข้าก็เป็นคนที่ในลักษณะแผ่บุญแผ่กุศลไปนะผมถามว่าแผ่บุญแผ่กุศลได้ดีไหมดีครับ แต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดขอให้เขาไปภพภูมิที่ดีอย่ามายุ่งเกี่ยวกับตัวท่านเลยทำให้ตัวท่านนะครับเจ็บปวดรวดร้าวนะครับติดขัดเรื่องการงานการเงินมันใช่เรื่องนะครับถึงแม้ดวงท่านจะแข็งนะแต่คนเรามันจะมีช่วงชะตาที่โชคร้ายเข้ามาในชะตาชีวิตบางช่วงเขาบอกว่าเป็นเพียงแค่เสี้ยวนาที นะครับเสี้ยวนาทีมันก็ทำให้พังแล้วนะบอกไว้ก่อนอย่างเช่นเดินออกไปเงินกระเป๋าตังค์หล่นโอ้โหเสี้ยวนาทีฟาดเคราะห์ เงินเป็นล้านหล่นลงไปกำลังจะเอาเงินไปเข้าแบงค์ตายแล้วนะผมมันจบแล้วแค่เสี้ยวนาทีแล้วกำลังมีความสุขเงินทองไหลมาเทมาแค่เสี้ยวนาทีภายในไม่กี่สิบนาทีเนี่ยสิบนาทีเนี่ยตกตำแหน่งโชคร้ายนะผมออกไปปุ๊บโอ้โหดวงชะตาเปิด นะครับแต่ว่าเงินออกไปแล้วฟาดเคราะห์ไปแล้วโอ้โหนี่ครับฟาดเคราะห์เพราะฉะนั้นดวงชะตาท่านเป็นผู้ให้มอบให้เขานะครับท่านก็ต้องระแวดระวังนะครับอย่าเองอย่ามายุ่งกับข้า นะครับผมปัญหาต่างๆต่างคนต่างอยู่นะครับผมแชมป์ชื่อมาสำเร็จดวงชะตาตกตำแหน่งนะครับจากการปราบศัตรูไอ้เหี้ยนเตียนนะครับผมอายุน้อยกว่าได้เปรียบนะครับผมท่านยังมีพละพลังอำนาจบารมีวาสนาครับยังมีความการฝึกฝนได้อีกไกลนะครับคนเกิดวันศุกร์ถ้าตกไพ่เพจหมอซันตีความเลยกำลังพัฒนาจัดแจงเปลี่ยนแปลงไม่น้ำเต็มแก้ว นะครับถ้าน้ำเต็มแก้วแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจบแล้ว นะครับมันเป็นปลายชีวิตแล้ว นะครับผมนะครับแต่ว่าตัวท่านกำลังพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีแล้วก็นะครับเขาเรียกว่าไฟแรง นะครับไฟแรงประหัตประหารศัตรูนะครับผีก็ต้องกลัวคนก็ต้องกลัวนะครับผมและถ้ามีปัญหาต่างๆเหล่านี้เข้ามานะครับเราจะแก้ยังไง เออบางคนบอกว่าหนูกำลังเจอเรื่องราวเหล่านี้ เข้ามาประหัตประหารหนู นะครับมันกลั่นแกล้งหมอท่านก็บอกได้เลยว่า หนึ่งนะครับผมครอบเอาไว้ นะครับสร้อยพระนี่แหละนะครับครูบาอาจารย์ครอบเอาไว้ก็ใส่เอาไว้สิครับครอบไว้ตลอดเลยถอดไม่ได้เลย ถอดแล้วเป็นเรื่องถอดเมื่อไหร่เองเจอเมื่อนั้นนะครับผมแต่ว่าต้องคอยสังเกตนะใส่แล้วช่วยได้หรือเปล่าจริงหรือเปล่านะครับผมปัญหาต่างๆแก้ได้หรือเปล่านะครับมันรู้สึกความเร่าร้อนมันร้อนรุ่มบ้านมันร้อนมันเป็นอะไรเปิดอากาศพลังนะครับพลังชี่เข้าบ้าน นะครับไล่สิ่งมงคล นะครับเปิดแล้วเปิดเพลงจีนเปิดเพลงสิริมงคลครับเจ้าแม่กวนอิมนั่นสวดไปเรื่อยผมเปิดเกิดสิริมงคล ให้มันแสงสว่างเข้ามานะครับสิ่งเหล่านี้เขาออกไปเองนะเขาไม่ได้ถูกไล่นะแต่ว่าแสงสว่างเข้ามาเขาไม่ต้องการความสว่างเขาต้องการความมืด ความโหดเหี้ยมอำมหิตนะครับผมแต่ว่าดวงชะตาท่านดุกว่าจะกลัวเขาบ้างล่ะนะครับถ้ากลัวท่านก็แพ้นะครับถ้ากลัวท่านก็แพ้ครับนะครับแต่ถ้าไม่กลัวล่ะ นะครับก็สู้กันด้วยสติปัญญาครับง่ายๆครับ เปิดให้พลังเข้าบ้าน นะครับ เปิดสวดมนต์ นะครับผมอาจขับไล่สิ่งมงคลเพราะแสงสว่างเข้ามานะครับผมแต่ว่าต้องทำเรื่อยๆนะ เพราะว่าบางคนมันดื้อนะครับผมมันดื้อมันไม่ไปแล้วนะครับผมสายเสกไล่เลยยังไม่ไปเลย <laughs> ยังอยู่เลยนะครับผมหมอซันยังอยู่เลยนะครับผมนะครับสายเสกไล่ยังยังไม่ไปเลยเอาสายเสกของหลวงปู่ฤาษีดำนะเสกตามสวดตามพิธีเลยนะครับยังอยู่นั่งอยู่ นะครับผมเชื่อหรือไม่นะครับผมสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นในโชคชะตาของคนเกิดวันนี้มาดูคนเกิดวันต่อไปนะครับคนเกิดวันเสาร์อำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่งเสาห้า นะครับผมคลิปนี้เป็นตอนที่สองบอกได้เลยว่าตอนที่หนึ่งท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับผมว่าดวงชะตาท่านแข็งอำนาจบารมีวาสนาอ่ะต่อเปิดไพ่กันดู นะครับดวงชะตาตกชิงไหวชิงพริบนะครับผมนะครับเรื่องราวต่างๆสายคนเกิดวัน สายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจคนเกิดวันเสาร์ท่านตรงไปตรงมาไม่ได้นะ นะครับ ท่านจะเป็นคนในลักษณะที่แบบตรงไปตรงมาไม่ได้เหมือนกับคนเกิดวันอื่นเขานะครับด่ามันเลย นะครับยิ่งด่ายิ่งเจอนะนะครับผมสายสายลายมือกากบาทนะครับผมคนเกิดวันเสาร์ดวงชะตาค่อนข้างที่จะหนักนิดหนึ่งนะครับมันจะทำอะไรค่อนข้างมันเขาเรียกว่ามันติดกรรม นะครับจะทำธุรกิจการงานมันก็ยาก จะทำอะไรมันจะขึ้นมันก็ยากเพราะว่าอะไรด้วยความนะครับผมบากบั่นของท่านเนี่ยจะประสบความสำเร็จแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่กรรมเก่ามันเยอะนะครับศัตรูหมู่มารอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาท่านต้องปิดวาจาให้เงียบ นะครับผมก็เหมือนกับคนเกิดวันพุธนั่นแหละ นะครับผมปิดวาจาให้เงียบนะครับไม่รู้จะทำยังไงได้นะครับเพราะว่านะครับผมยิ่งสู้ยิ่งเหนื่อย นะครับผมท่านยังเหนื่อยไม่พอหรอก นะครับท่านยังเหนื่อยไม่พอแต่ด้วยอำนาจบารมีวาสนานะครับสิ่งเหล่านั้นเขากลัวท่านเพราะว่า ท่านสู้ไม่ขาดเขาเรียกว่าสู้ไม่หยุด สู้ไม่ถอยนะครับผมมันเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาจริงเอาจังค่อนข้างที่จะสู้ไม่ถอยนะครับเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวแล้วว่าเป็นคนที่มีสติปัญญาล้ำเลิศนะครับผมคิดปัญหาต่างๆเพื่อแก้แต่ว่ารู้สึกว่าสิ่งต่างๆนั้นมันแก้ยากเท่านั้นเอง นะครับนี่คือคนเกิดวันเสาร์แก้ยากแต่แก้แบบน่ากลัว แก้อย่างรุนแรงนะครับผมสิ่งต่างๆภูตผีปีศาจทั้งคนนะครับผมกลับต้องมาลายหายไปสิ้นนะครับผมเปิดไพ่ขึ้นมานะครับผมสี่ถ้วยเลยนะครับความสุขสมหวังเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับผมมันเข้ามานะแต่ว่าไม่สุดนะครับถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาหมอซันตีความว่ายังไม่ได้ นะผมยังไม่ได้แต่ว่าเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงเริ่มที่จะดีขึ้นนะครับพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดีเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา นะครับผมสิ่งต่างๆอาจจะเกิดขึ้นนะครับปัญหาประเดประดังฟ้าผ่าตรงดึกตรงกลางบ้าน นะครับผม ถ้าเราให้ตีความเกี่ยวกับเรื่องคนผีบอกได้เลยว่าสิ่งเหล่านั้นมาแล้ว นะครับฟ้าผ่าลงมากลางบ้าน ไปยัง นะครับผมท่านน้ำตาร่วง ไม่ได้พูดเล่นนะจ๊ะ น้ำตาร่วงขอทำนายนะ น้ำตาร่วง ข้าไปทำอะไรให้เอง ถามว่าทำไหมทำ นะผมคนคนเกิดวันเสาร์เป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วนะผมเป็นคนกล้าได้กล้าเสียผิดคือผิดถูกคือถูกนะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าตรงไปตรงมานะผมเองเข้ามาข้าก็สู้สู้ตายโดยที่วาจาออกมาเต็มที่นะผมศัตรูเลยเยอะนะผมเพราะฉะนั้นเรื่องราวเรื่องราวลี้ลับเรื่องราวอาถรรพ์เข้ามาตรงกลางบ้านเลย ตูมนะครับผมท่านอาจจะไม่รู้เขาเรียกว่าประเดประดังเข้ามาห้าทิศนะครับบางคนเป็นสิบทิศ สิบทิศคืออะไร ญาติมิตรสหายเพื่อน พ่อแม่ปู่ย่าโอ้โห ลุมกระหน่ำใส่ท่าน นะครับผมและท่านจะสู้ไหวหรือเปล่า แต่ว่าด้วยความบากบั่นนะครับเขาเรียกว่าช้าช้าได้พระเล่มงามนี่คือคนคนเกิดวันเสาร์ครับแรกๆท่านสู้ไม่ได้หรอก ครับผมแต่ว่าพอไปเรื่อยๆมันเริ่มรู้มันเริ่มฝึกฝนเริ่มเปลี่ยนแปลงเริ่มบากบั่นนะครับผมอำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนี่คือดวงชะตาของท่านของของท่านครับผม นะครับผมดวงชะตาแบกภาระไว้หนักหน่วง นะครับผมแบกภาระไว้หนักหน่วงนะครับเรื่องราวต่างๆเขาเรียกว่าเจอมาอย่างหนัก นะครับผมเขาเรียกว่าคนอื่นเขาเรียกว่าธรรมดาเด็กๆคนเกิดวันเสาร์เนี่ยเขาเรียกว่าอย่างหนักนะครับผมอย่างหนักแต่ว่าท่านก็หลบหลีกได้นะ นะครับนะครับหลบหลีกได้แต่ว่าดวงชะตาของแต่ละคนไม่เท่ากันอย่ามาวัดกันนะครับผมปัญหาต่างๆที่มันเข้ามาเนี่ยนะครับผมเราพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องราวลึกลับอยู่นะ <laughs> ที่มันเข้ามานะครับผมเขาเรียกว่ามันมาทุกทิศทุกทางอ่ะนะครับผมท่านท่านไปแก้ตรงนี้มันมาอีกที่หนึ่งถ้าไปแก้ตรงนี้มันมาอีกที่จะเอาไหมล่ะ มันทนไม่ไหวหรอกนะครับทนไม่ไหวหรอกกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ประเดประดังเข้ามาเพราะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์เมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนาครูบาอาจารย์ของท่านนะครับสวดมนต์เข้าไปนะครับผมและจะช่วยปัญหาให้คลี่คลายร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองประสบความสำเร็จรวยรวยรวยเอาตอนนี้ไป นะครับโอเคครับนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับคลิปนี้เป็นตอนที่สองนะครับประสบความสำเร็จสมหวังดังใจหมายสายลายมือกระบาดอย่าไปกลัวเขากลัวท่านอยู่แล้วนะครับสวัสดีครับ